หมายสารจากกระเทย เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำหยาบที่เผลอพูดลงไป ยังไงก็อย่าไปพูดกับคนอื่น ผู้ใหญ่ละถ้าไม่อยากโหนกแตก ออยเมืองวันนี้เล่นตัวอะไรดีอ่ะ อ้อย กูรู้แล้วกูจะเล่นตัวอะไร วันนี้ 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 ฉันจะมาเล่นนางแรดใน skin ไซตามะดีกว่า เออ ก็เป็น skin ที่แบบแจกฟรี อีดอกแจกฟรี อ่ะ กูก็เอาค่ะ แจกฟรีกูก็เอาเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้กูจะมารีวิวแบบร่าง original ก่อน อีห่า อีร่างนี้มีสี่หัวเลยนะ หัวรุ้งหัวเขียวหัวแดงหัวเหลือง อีห่าหลายหัวมาก อีดอกคือแบบ ปังอ่ะ เออ skin เด็กแว้น เออ <laughs> ของอีห่ามาเรามาอยู่กันในเกมแล้ว ครั้งนี้อยู่ด่านสีฟ้า เอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่ด่านสิ อยู่ทีมสีฟ้า เออ สีฟ้าสดใสมงบอกว่าเราจะชนะรอบนี้นะ เออ ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมมา นี่เห็นหมัดฉันไหมนี่มากระเทยมาเจิม skin แรดนะเลิศไม่ไหว ว้ายอีมาแกงกะ เออนางนี่พิษแรงนะเนี่ย โอ้มันจะฆ่าฉัน มันจะฆ่าฉันช่วยด้วยอุ้ย ถ้ามี flicker ออกมาเมื่อกี้คือแบบตุยเย่อะอ่ะอุ้ย มีคน first blood อย่างรวดเร็วอีห่า เกมเพิ่งเริ่มได้30 40นา40วิเออ first blood กันเร็วมากนะ รีบกันจังเลย อุ้ยเหมือนเขาจะเข้ามาในป่าเราเดี๋ยวเราไปกันก่อนอ้ายชัดมา อีแชทผีนี่คือเด้งผิดเวลามากเขาคุยกันตั้งนานแล้วมึงเพิ่งมาเด้งตอนกูเล่นเกม โอเค โอเคไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปโฟกัสกันที่เกมกันต่อเนาะนะแล้วพรุ่งนี้จะไปไหนยะ ยะโอ้โห โอ้โห ไม่รอดไม่รอดไม่รอดอ่ะ โอ้อีห่ามากันใหม่ค่ะ มากูยืนนิ่งๆให้มันเลย แหมไม่กล้าละสิโอ้โห พลังแห่งไซตามะโหดนะ แต่คนเล่นไม่โหดเลย อีอี มากูมี ulti แล้วค่ะ ความแรงของกูจะเพิ่มมาเป็นล้านหรือเปล่า นี่อีเลล่านั่นน่ะมันหน้ามันโหนกกันจังเลย โอ้ยอีซิลมา อีซิลมา ก็แค่อีซิลวะทำอะไรก็ไม่ได้เว้ยอุ้ยนางคีร่าเข้าไปแล้ว เออเอาอุ้ยไม่โดน อีหมัดกูมันโดนบ้างไหมเนี่ยไอ้อีซิลมึงจะอะไรคะ เอออ้าวไม่ได้คิวโอ้ยอีโพนีลาดโก นิสัยไม่ดีเลย เพื่อนร่วมทีมของเราเหมือนจะอยาก last เรามากเลยนะ หรือว่า damage เราไม่พอวะ เอออย่าให้หลังเกมนะฉันจะ last พวกหล่อนให้หมดเลย เออ <laughs> ไหนเออนางแมงก้าวายวางพิษอะไรอ่ะไม่โดนนะโอ้ยกูก็ตีไม่โดนเหมือนกันว่ะ โอ้ยไหนๆแถวนี้ไม่มีไฟแล้วฉันว่ากลับบ่อดีกว่านะ นี่กลับบ่อของนางรูอี้แบบสวยๆเลือดเต็มแบบชิคๆมา ด้วยความที่ว่าในเราอยู่เลนกลางเนาะเราก็จะกลับเลนกลางกัน นางแมงก้านี่กลับมากันเร็วนะนางกบ นางกบอ้าโอ้ยเราเคลียร์ creep ช้าอยู่นะแกแต่ไม่เป็นไรเรามี skill หนึ่งตึ้งอุ้ยอี creep นี่มันหน้าไม่ตายเหรอตายไปเลยไปได้แค่ creep มาเดี๋ยวเราจะลงไปเลนล่างกันต่อนะนางแมงก้านี่นางป่วนเลนล่างเราเหลือเกินนางเอลสูแกก็ยิงแม่นๆหน่อยสิถ้าแกยิงไม่แม่นมันก็ไม่มีโอกาสชนะหรอกหล่อน โอ๊ยฉันก็ยิงไม่แม่นเหมือนกันอ๋อ <laughs> ว่าแต่เขาไม่ได้เหมือนกันนะไม่เป็นไรฟาร์มแบกเมื่อกี้เห็นฟาร์มฆ่าได้เนาะ ฟาร์มก็เป็นนาง MRNG นะ มาตีมังกรกันอ้ายอีมังกรนี่ยกก็นิสัยไม่ดื้อเลยโอ๊ยไม่ต้องมาคำรามสิเกิลค่ะกูจะฆ่ามึงเอเอียวสูงหยุดกูจะฆ่าโอ๊ยกูมาเอาเลือดก่อนอีมังกรเอาเลือดให้โกตึงเอานิดเดียวเอง ไม่คุ้มเลย ไหนอีลาเวล ย่าโอ๊ยไม่โดน อะไรกันคะเนี่ย อีดูอีอีดูอี โอ้ยอีโอมายืนนี่ให้เราตีเลยนะโอเคเลิศ มา โดนตื้ออ้าวอีชีบกันซีนเวอร์บางทำไมก่อน โอ๊ยฉันรู้สึกว่าฉัน ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะอยู่คนนั้นก็ออกจากป้อมก็หน่อยสิ เนี่ยไม่ออกจากป้อมโดนหมัดไฟนะไซตามะไม่ยอมนะคะ กระเทยคนนี้ไม่ยอมนะคะว้ายมันมากันเต็มเลยว้ายตายก็ไม่ให้อด เฮ้ยมีคนตายอ้อยกดผิดโอ้ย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 เยอะเยอะเยอะคีร่าคีร่า จะเอาให้ได้นางโอมาโอมาโอ้ยเอ้ยถอยออกมาก่อนโอ้ยยิงนางฟิกเกอร์เข้าไป ฆ่าได้ทันตัวหนึ่งโอเคยังเลิศอุ้ยนางซิล โอ้ยลาเวล เลิศอย่างนี้สิ อย่ามาดูถูกการเล่นแรสของฉัน ฮันนะป้อมแตกแบบสวยๆเดี๋ยวว่าเรากลับไปการเล่นกลางกันต่อนะอุ้ยนางเอลสุไม่เนียนนะแต่ skin นางสวยมากเลยเป็น skin แต่งงานเนาะกับนางร็อกซี่นะ เมื่อไหร่ฉันก็อยากมี skin แต่งงานบ้าง โอ๊ยฆ่ามันนางกบแล้วนะจะตายแล้วโอ๊ยมันไม่ตายเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนละกันนะ แต่ว่าอุ้ยนางกบตายอยู่เพิ่งเห็นอ้าว นางปลาไหลฆ่านางฟลอเรนติโนของเราด้วยนะแล้วพนันร้ายกันมากเลยมีคนโดน shutdown มาฉันมาในสนามรบแล้วเอายืนนี่ก็ได้ ยืนนี่ก็ ตีร้ายไปเลยสิคะ มาเดี๋ยวเราฆ่านางคีบโอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเขินเลยเมื่อกี้หมัดไม่โดนอุ๊ยอีอีเลยมาเดี๋ยวเรามาตีป้อมเลนกลางนะป้อมเลนกลางเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากนะถ้าเราตีได้มันจะมีโอกาสชนะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะซึ่งฉันรู้สึกเป็นแบบนั้นนะมานางแรตีป้อมค่ะอ่ะชกป้อมไปค่ะอ่ะมือแข็งแรงค่ะมือแข็งแรงไม่เจ็บเนาะว้านางกบมากันช้าไปนิดนึงนะแกพลาดนะนางกบ นางแมงก้า โอ้ยนางลูอี้ก็คือแบบ มีประโยชน์แค่เอาให้กูกลับบ้านแค่นั้นแหละค่ะ เออ ก็ถือว่ามีประโยชน์ไง ถามตัวเองว่ามีประโยชน์ไหมก็ไม่รู้นะ ก็ช่วยสร้าง damage ให้ทีม อุ้ยไปเล่นบนเล่นบนเยอะเลย เล่นบนเยอะเลย สวัสดีจ้า มีใครอยู่อ้าวสองคนไหนนางโอมา เอ้ยตีป้อมเร็วทุกคน เอาป้อมมาให้แตก เออ อย่างนั้นแหละอุ้ยเมื่อกี้เฉี่ยวนางกบไปนิดเดียวอ่ะมันควรจะโดนนางกบป่ะอุ้ยนางกบนี่ทำบุญอะไรมาเอ่ยบุญนางหมดแล้วแน่นอนเลยโอ้ยนางลูอี้มันหน้ามากอีห่าไปหน้าป้อมเขาเลย แกไม่กลัวตายเลยเหรอวะโป๊ะแตกหมดเขาเปิดกล้องวงจรปิดนะ เออ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเลนกลางก็ได้เลนกลางก็เยอะเนี่ยเนี่ยหน้าบ้านอะไรเนี่ย เออโดนโดนเจ็บเจ็บแน่นอน หูยตรงนี้เยอะเยอะเยอะเอามันเอามันเอ้ยว้ายว้ายกูเข้ามาทำไมตรงนี้ก่อนเอ้ยฆ่ามันฆ่ามันอีเอออีกบตายกูจะเข้าป้อมเออกูจะไม่ใช่เข้าป้อมสิโอ้ยเข้าบอเอออุ้ยทีนะกลับมาทันโอเค เอาไฟเอา กลับมาทีนึงคือไฟหายเลยเหรอฉันว่าฉันก็ไปเร็วมาเร็วนะ โอ้ไม่เป็นไรนะ ครั้งนี้เราน่าจะได้ป้อมอยู่มา attack the tower ค่ะ โอ้โหเราคนตีป้อมไม่โหดนะเฮ้ยแต่ฟอเรนก็น่าจะแรงอยู่ เอออะนางรู้อีตีป้อมได้เฉยเลยงงมากนะ damage นิดเดียว อยากไฟค่ะ อยากไฟมีที่ไหนให้ไฟบ้าง โอ้ยไม่มีเลยว้ายหนูนางโอมาเดินมาแบบงงๆมา ว้าย ฉันมาเข้าบ่อทำไม ฉันไม่ได้ตั้งใจจะเข้าบ่อ โอ้ย นางรูอี้นี่วางผิดที่ไปนิดนึงนะเออเห็นไหมทำให้คนภายนอกเผลอเดินเข้าเนี่ย เสียเวลาเลย ดีนะเดินมาทันไม่มีไฟ มา เออโอ้ยเกือบโดนนางกบแน่เอ้ยนางไม่วิ่งมา มาว้ายตัวนี้ไปกันใหญ่เลยว้ายว้ายจะตายแล้ว อุ้ยนะเกือบตายแล้วทุกคนมาแล้ว มาฆ่ามันอย่าเพิ่งกลับกันสิเออมาฆ่ามันก่อน โอ้ย มาเคลียร์ creep กันป้อมนี้เราต้องได้แล้วป่ะมาถึงขนาดนี้แล้วอีมังกรก็มีเนี่ย มันคือ Dark Slayer ป่ะ หรอวะ ไม่รู้ว่ะว้ายนักซิว้า เอาได้ไม่ทัน โอ้โห assist ก็ไม่ได้อ่ะ โอ้โห น้อยใจเลยอุตส่าห์ใช้ ulti แม่ฆ่าบ้านฆ่าบ้านรัวกันเต็มเลย โอมา โอมามั่นหน้า มั่นหน้าหรอ เออ โอ้ยนายเหม็นก็เบาเบาโอ้ยเนี่ยโดนลัดเลย โอ้ยนิสัยไม่ดีลัดทำไมอะเราก็อยากได้ kill บ้างนะ โอ้ย fail เลยหลังจากที่โดนลาดไม่เป็นไร เกมแล้วเดินต่อไปเนาะอีมังกรนี่มันก็ตีป้อมแรงๆหน่อยสิ เออตีชาด้วยไอ้ห่าเออป้อมแตกสักทีเลิศกว่ามึงจะมีมังกรเออกว่ามึงจะมีประโยชน์เอาแล้วมึงก็ตายไปเลย โอเค แล้วแต่มันนะคะ เราไม่สนใจมันเรามาโฟกัสกันที่ลูกเกมของเราที่จะชนะต่อดีกว่าอ้าวนักเซลว้าวว้าวว้าวเกือบแล้ว ดีนะไฮโนตไฮโนตทัน มาค่ะโอ้ยนางโอมามั่นหน้ามากนางนี่เหมือนโยนเกมอ่ะโอ้โอ้ยตายเลยนะเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าไหมไม่กลับดีกว่าเออเอ้านางนี่เปิดวงทำไมโอ้ยลุงยีฉันกลับดีกว่าเลือดฉันไม่เต็มโอเคโอเคนางเปิดใหม่ละ แม่มาจุติแล้วค่ะ เออ อีกตัวไหนจะมาฟาดหน้าเลย มา อุ้ยเลนบนมีประเด็น ไปเลนบนกันเถอะ โอ้ยเขาฆ่ากันได้อย่างรวดเร็วเลยอะ เอาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยคีบเข้าป้อมใหญ่แกแล้วนะเว้ยเว้ยตอนนี้นางลูอี้เรียกพวกมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อุ้ยตายอยู่โอ้โหฟลอเรนติโนโหดมากเลย เลิศไม่ไหว Legendary ตำนาน ตำนานนางเซียวเออว้าได้คิวแล้ว เย้ ดีใจมาก ดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีดอกอุ้ยมีคนแข่ง มีคนแข่งอ่ะโอ้ยจบเกมอย่างสวยๆโอ้ยชนะแบบ easy easy อีกแล้วนะ โอ้เหมือนโอมาเขาจะโยนเกมแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรเราชนะ ว้าว MVP เป็นของใครอ่ะ แอบบอกว่าเป็นของเรานะ เราก็ล้านคนอื่นได้เยอะเหมือนกันนะ หรือเปล่าวะ แต่นางฟลอเรนติโนอาจจะได้นะ โอ้โห โอ้โหดังนี้นี่เองโอเค โอเค โอเค มาเราก็แบบสวยๆเนาะใน skin ไซตามะ ถุงมือแดง อีดอก โอ้ย สกอร์เท่าไหร่ 8.4 อีห่าน้อยที่สุดในทีม ไม่ได้เลย แม่พวกหล่อนใครได้ดูมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ที่ยังไม่ได้กด subscribe ให้ฉันเนี่ยใจร้ายมากเลยนะ เออ ก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ฉันก็เชื่อบ้างแหละว่าแบบเออเขาต้องชอบฉันบ้าง เออ คนที่ไม่ชอบอะเขาไม่ดูมาถึงขนาดนี้หรอกนะ ยังไงก็ฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะทุกคน และเรายังมีช่องทางการติดตามอื่นๆอีกด้วยนะ